แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 27 มกราคม 2567 เราจะมาอัปเดต ตารางการโอนเงินประจำเดือนมกราคมยังมีอีกกลุ่มหนึ่งโอนส่งท้ายปลายเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือเงินสงเคราะห์บุตร ซึ่งจะโอนในวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 นะคะ รับ 800 บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาอัปเดตการโอนเงินสงเคราะห์บุตรปี 2567 ประจำเดือนมกราคมนะคะ โดยจะโอนเงินเข้า 800 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 31 มกราคม 2567 นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถตรวจสอบเงินเข้าบัญชีได้นะคะ แต่ถ้าติดวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็จะโอนเข้าบัญชีให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ เราจะมาอัปเดตปฏิทินเงินสงเคราะห์บุตรประจำปี 2567 กันนะคะ ล่าสุดมกราคมจะโอน 31 มกราคม 67 นะคะ กุมภาพันธ์จะโอนในวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ มีนาคมโอนวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม เมษายนโอนวันอังคารที่ 30 เมษายน พฤษภาคมโอนในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมนะคะ มิถุนายนโอนในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน กรกฎาคมจะโอนในวันพุธที่ 31 กรกฎาคม สิงหาคมโอนในวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม กันยายนโอนวันจันทร์ที่ 30 กันยายน ตุลาคมโอนพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม พฤศจิกายนโอนวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน และธันวาคม 2567 นะคะ โอนในวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 สำหรับปฏิทินการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรปี 2567 และอย่าลืมนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 ลูกยังไม่ถึง 6 ขวบ สามารถยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ เป็นสิทธิประโยชน์เพื่อผู้ประกันตนนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน คราวละไม่เกิน 3 คนนะคะ เงื่อนไขการรับสิทธิ์นะคะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายยกเว้นบุตรบุญธรรมนะคะ อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน 3 คน ผู้ประกันตนพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้ 1 สิทธิ์นะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินสงเคราะห์บุตรปี 2567 มกราคมนี้จะโอนในวันที่ 31 มกราคม 2567 นะคะ รับ 800 บาทต่อเดือน